ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับ ทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม MU นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการสอนเรื่องการย่อยนะครับอ่าตัวของรูนะครับย่อยยังไงให้คุ้มค่ามากที่สุด คุ้มค่ากับราคาที่เราจะต้องเสียไปนั่นเองนะครับเผื่อใครที่ไม่ทราบนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่าเราต้องไปย่อยของขั้นอะไรนะครับอ่าเรามาที่ร้านค้าก่อนนะครับตัวของร้านค้าเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกนะครับเป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์อ่าขั้นหกแล้วก็ขั้นห้านะครับขั้นเจ็ดผมจะไม่แนะนำนะครับเพราะว่าขั้นเจ็ดเนี่ยคือราคาเนี่ยมันแพงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาก่อนนะครับราคาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดึงมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับโอเคถ้าเราเอาไปย่อยเนี่ยนะครับอ่าซึ่งตัวของ stack เนี่ยมันจะเท่าๆกันนะครับนี่อ่าอันนี้คือจะเป็นของขั้นหกถูกไหมทุกคนอ่าของขั้นหกเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเก้า นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของขั้นเจ็ดนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเก้า เช่นเดียวกันหรือก็คือมันเท่ากันนะครับอ่าแต่ว่าราคาที่เราต้องเสียไปเนี่ยมันเสียเยอะกว่าถูกไหมอ่ะตัวของถุงมือนะครับราคาประมาณ สามพันหนึ่งร้อย อันนี้คือราคาต่ำสุดแล้วนะครับส่วนตัวของหัวเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน เองนะครับประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสามร้อย อะไรอย่างเงี้ยมันจะประหยัดตัวของเหรียญคอยของเราเนี่ยได้เยอะนะครับถ้าเราทำเยอะนะนะครับอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็อ่าถามว่าอ่าถ้าเราจะดึงอ่าดึงตัวของอาวุธมาทำเนี่ยถามว่าได้ไหมนะครับได้นะครับแต่ว่าในเซิร์ฟนั้นน่ะต้องมีอาวุธที่ต่ำที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าราคาต่ำสุดของอาวุธเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่ากดมาที่อาวุธเลยนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นของขั้นหกนะครับอ่ากดเข้ามาราคาต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับอ่า สี่พันแปดร้อย ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับตัวของอ่าถุงมือนะครับหรือว่าส่วนหัวก็ได้นะครับราคามันจะใกล้เคียงกันนะครับซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย ใช่ไหมเราคิดเอาไว้เลยนะครับว่าสองชิ้นนี้เนี่ยราคารวมกันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย นะครับอ่า สี่พันหกร้อย นะแต่ว่าตัวของโบนัสเนี่ยมันจะต่างกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีหนึ่งว่ามันต่างกันยังไงมาดูตรงนี้ก่อนนะครับกดมาที่แยกใช่ไหมอาวุธเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นะครับอ่า แล้วก็ถ้าเป็นส่วนหัวสองอันต้องรวมกันนะนะครับอ่ะสองอันรวมกันนะครับเพราะว่าราคามันจะใกล้ๆเคียงกันนะครับส่วนหัวสองอันเนี่ยนะครับอ่ะหรือว่ารองเท้าก็ได้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย นะครับถูกไหมอ่าจะถูกกว่าประมาณสองร้อยนะครับเราจะได้โบนัสอยู่ที่สิบแปดนะครับแต่ถ้าเราคิดกลับกันว่าถ้าเป็นอาวุธล่ะอาวุธถ้าเราซื้อมาเยอะๆเนี่ยเราจะได้โบนัสที่เยอะนั่นเองนะครับอย่างเช่นอ่าอันนี้คืออันเดียวใช่ไหมนะครับผมก็จะไปดึงมาอีกอันหนึ่งนะครับอ่าเป็นขั้นหกนะแล้วก็อาวุธนะครับ แล้วก็ราคาประมาณ สี่พันแปดร้อย โอเค ราคามันจะใกล้เคียงกันแต่โบนัสที่เราจะได้เนี่ยคือเยอะกว่านะครับอ่าเป็นธนูหนึ่งอันธนูสองอันทุกคนลองดูนะครับว่าความต่างเนี่ยเป็นยังไงนะครับละอองดาวเนี่ยจากสิบเพิ่มมาเป็นยี่สิบนะครับอ่าแล้วก็ตัวของอ่าโบนัสเนี่ยจะเพิ่มมาประมาณสามสิบนะครับเออซึ่งมันจะได้เยอะกว่านะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีหมวกประมาณสี่ชิ้นเหมือนกันนะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปซื้อมาเพิ่มก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าอ่าถ้าเรายิ่งย่อยของเยอะเนี่ยมันจะเริ่มมีความต่างนะครับในณตรงนั้นนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ผมจะดึงมาเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นเป็นของราคาถูกแล้วกันเนาะเออผมขี้เกียจรอเวลานะครับอ่ะดึงมานะครับกางเกงก็ได้อ่ะเวลาที่เราเอามาย่อยเนี่ยนะครับถ้าเป็นสี่ชิ้นนี้นะครับรวมกันเนี่ยอ่าโบนัสเนี่ยจากยี่สิบนะครับจะกลายเป็นสี่สิบทุกคนลองสังเกตดูนะครับว่าโบนัสข้างหลังเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยจะถูกกว่าตัวของอาวุธนะแต่ถามว่าซื้ออาวุธมาย่อยได้ไหมได้เหมือนกันแต่ราคาต้องต่ำนะครับราคาต้องต่ำที่สุดนั่นเองนะครับมันก็จะไม่ต่างกันมากนะครับอ่าแต่ส่วนใหญ่เวลาที่เราย่อยเนี่ยนะครับคือมันก็จะได้ไม่ต่ำสุดก็กลางๆนะครับอย่างเช่นถ้าผมย่อยเนี่ยนะครับไม่ยี่สิบก็ประมาณสักยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่านี่คือจะเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เป็นของขั้นห้านะครับอ่าของขั้นห้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับของขั้นห้าเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับอ่าเป็นเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวผมซื้อมานะครับนี่ของขั้นห้าเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย นะครับอ่าซื้อมาก่อน สองพันหนึ่งร้อย ขออนุญาตซื้อเลยซื้อมาสี่ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ปึ๊บและทีนี้นะครับเราไปย่อยนะครับอ่ามาดูโบนัสในการย่อยกันนะครับว่าของขั้นห้า สี่ชิ้นเนี่ยเราจะได้โบนัสเท่าไหร่นะครับนี่อันนี้คือเป็นของขั้นห้านะครับของขั้นห้าเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบแปด นะครับอ่าคือมันจะไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันจะเริ่มต่างแล้วนะครับของขั้นห้าเนี่ยนะครับคือหนึ่งชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย นะครับอ่าแล้วก็ของขั้นหกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย ถูกไหมนะครับราคามันจะใกล้เคียงกันนะครับก็เลยแนะนำว่าถ้าจะทำนะครับต้องซื้อของขั้นห้ากับขั้นหกเท่านั้นนะครับส่วนของขั้นสี่ไม่คุ้มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอ่าของขั้นสี่เนี่ยมันถูกกว่าก็จริงนะครับเออนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมซื้อมาก่อนนะครับ อ่ะอันนี้คือสองชิ้น สามพัน นะครับอ่ะสองชิ้น สามพัน เดี๋ยวซื้อมาสี่ชิ้นอ่ะนี่เลย หกพัน นะครับ หกพัน นะครับเราจะได้อ่าตัวของโบนัสเนี่ยเท่าไหร่นะครับมาดูกันนะครับสี่ชิ้นเหมือนกันปึ๊บปึ๊บเห็นปะ โบนัสเนี่ยมันน้อยมากนะครับแปดนะครับหายไปเยอะมากนะครับจากสิบหกนะจากสิบหกนะครับเหลือแค่แปดนะครับถึงยี่สิบสี่ขั้นสี่เลยไม่แนะนำนะครับในการที่เราจะย่อยนั่นเองนะครับมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าโบนัสเนี่ยเอ้ยเพราะว่าตัวของขั้นต่ำเนี่ยมันหายไปเยอะมากเลยนะครับจากสิบหกเหลือแค่แปดนะครับไม่คุ้มแน่นอนนะครับกับราคาที่เราจะต้องเสียเพิ่มนะครับเออต่อให้เราซื้อมาอีกสองอันเนี่ยนะครับโบนัสตรงนี้เนี่ยก็จะน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมซื้อมาก่อนนะครับอีกสองอันให้มันเป็นราคาเท่ากับของขั้นหกนะครับอ่ะของขั้นห้าของขั้นหกเนาะนี่นะครับเดี๋ยวซื้อมาอีกสองอันนะครับเป็นอ่าไม่มีแล้วซื้อกางเกงก็ได้นะครับกางเกงก็ได้เหมือนกันอ่ะซื้อมานะครับกางเกงทีนี้เราจะย่อยทั้งหมดหกชิ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ายังได้เยอะอยู่ไหมนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับสาม สี่ ห้า หกอ่ะนี่เลยเห็นปะหกชิ้นนะครับเราก็ยังได้น้อยกว่าอยู่ดีนะครับแต่ว่าราคาที่เราจะต้องจ่ายเนี่ยมันจะเท่ากับของขั้นหกเลยนะครับของขั้นหก สี่ชิ้นอ่าชิ้นหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับก็คือประมาณ แปดพัน ถูกไหมนะครับอันนี้ผมดึงมาเนี่ยประมาณอ่าชิ้นละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสองชิ้นก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับอ่าแล้วก็ถ้าเป็นสี่ชิ้นก็คือ หกพัน นะครับแล้วก็อีกสองชิ้นอีก สามพัน นะครับอ่ะก็กลายเป็นประมาณ เก้าพัน และแพงกว่าด้วยของขั้นสี่นี่คือแพงกว่าด้วยนะครับแต่โบนัสที่เราจะได้เนี่ยคือน้อยกว่านั่นเองของขั้นสี่เลยไม่แนะนำในการทำนะครับอ่ะเดี๋ยวผมย่อยเลยนะครับนี่อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นของขั้นห้าขั้นหกจะใกล้เคียงกันนะครับอาวุธแนะนำว่าให้ซื้อได้นะครับถ้าจะทำนะครับแต่ว่าต้องรอให้เป็นอาวุธที่ราคาต่ำที่สุดนะครับนี่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย ห้าพัน ไม่ไม่คุ้มแล้วนะครับต้อง สี่พันสี่ร้อย เท่านั้นนะครับเออหรือไม่ก็เป็นอาวุธขั้นหกต้อง สี่พันแปดร้อยสามสิบสาม เท่านั้นนะครับถ้าเกินกว่านี้ไม่คุ้มแล้วนะครับอย่างเงี้ยคือมีเยอะนะครับเออถามว่าผมซื้อได้ไหมซื้อได้เลยนะครับมาทำรูนอะไรเงี้ยแต่ว่ารูนเนี่ยผมมีครบแล้วนั่นเองนะครับคือแบบพอใช้แล้วนะครับก็เดี๋ยวต่อไปจะทำเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขอเก็บคอยนะครับเอาไว้ทำตัวของของขั้นเก้าขั้นสิบนะครับเออแบบเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นอาชีพหลอดอีกนะครับก็เลยเก็บคอยไว้ก่อนนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าย่อยรอบนี้คือเป็นยังไงบ้างส่วนของขั้นเจ็ดนะครับทุกคนเห็นกันไปแล้วนะว่ามันไม่คุ้มนะครับคือตัวของขั้นเจ็ดเนี่ยนะครับมันได้เท่ากับของขั้นหกเลยนะครับเออคือไม่คุ้มค่ากับราคาที่เราจะต้องเสียไปนะครับถ้าใครที่จะเริ่มทำตัวของรูนนะนะครับอ่าเนี่ยลองสังเกตดูว่าเท่ากัน ห้าถึงเก้า เหมือนกันนะครับอ่าอันนี้คือของขั้นหกส่วนของขั้นเจ็ดก็ ห้าถึงเก้า เหมือนกันนั่นเองนะครับนี่แต่ว่าราคาต่างกันมากนะครับผมก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าทุกคนอยากจะ ทำตัวของรูนขั้นอะไรนะครับถ้าอยากจะทำขั้นสูงๆนะครับก็แนะนำว่าให้ซื้อของขั้นหกขั้นห้าตลอดนะครับอย่าเพิ่งไปซื้อของขั้นเจ็ดขั้นแปดนะครับคือขั้นเจ็ดเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเลยแต่ขั้นแปดเนี่ยซื้อได้นะครับขั้นแปดคือเราอาจจะได้ตัวของ อ่า rune ใช่ไหมไอตัวของ rune เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับในการทำ orb นะครับอันนั้นก็ถือว่าดีนะครับได้ใช้ในอนาคตแน่นอนนะครับอ่าแต่ถ้าใครที่อยากจะเน้นทำ rune เนี่ยก็ไปซื้อตัวของของขั้นห้าขั้นหกนะครับจะได้เยอะกว่านั่นเองนะครับอ่าก็เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อยก่อนละกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้ย่อยแบบทีละสิบสองอันนะครับเพราะว่าเราจะได้โบนัสเยอะนะครับผมถ้าเราไปย่อยแบบว่าทีละชิ้นสองชิ้นเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะอ่ะเราก็ไปดูนะครับนี่ของขั้นหกใช่ไหมอ่ะซื้ออาวุธมาแล้วกันเนาะเพราะว่ามีอาวุธค้างอยู่ในตลาดนะครับนี่ซื้อมาโอเคแล้วก็เอามาย่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโบนัสที่ผมจะได้เนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ย่อยเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับโอเคตอนนี้เราก็ครบสิบสองชิ้นแล้วนะครับก็ขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองอันนะครับไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับขอประมาณสักแปดสิบได้ไหมปึ๊บอ่ะได้เจ็ดสิบเอ็ดนะครับเนี่ยส่วนใหญ่คือเวลาที่เรากดย่อยเนี่ยมันจะได้ต่ำสุดอยู่แล้วเนาะก็เวลาที่เราย่อยเนี่ยก็ดูแล้วกันนะครับว่าโบนัสต่ำสุดเนี่ยมันเท่าไหร่คุ้มไหมนะครับกับราคาที่เราจะต้องเสียไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำตัวของ rune เท่านั้นนะครับอัญมณีเลยนะครับเนี่ยใครที่เป็นเลเวลต่ำอยู่เงี้ยเลเวลหนึ่งอยู่เลเวลสองอยู่อะไรเงี้ยอยากจะอัพเลเวลให้มันเยอะๆเพื่อจะปลดตัวของเอฟเฟกต์อ่าให้มันเยอะๆเนี่ยนะครับก็ต้องไปซื้อของขั้นห้าขั้นหกนะครับจะได้ไวแล้วก็ถูกด้วยนะครับแต่ย้ำว่าต้องเป็นของราคาต่ำสุดเท่านั้นนะครับอของราคาต่ำสุดมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมได้พูดไปหรือเปล่านะครับก็จะมีส่วนไหนบ้างนะครับมีไปขั้นห้าดีกว่าขั้นห้าน่าจะมีเยอะนะครับนี่มีถุงมือรองเท้านะครับถุงมือรองเท้าหัวนะครับแค่นี้นะกางเกงอย่าไปซื้อนะครับกางเกงนี่คือจะแพงกว่าแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับมีถุงมือรองเท้านะครับแล้วก็หัวนะครับที่เราจะต้องซื้อนะครับที่เหลือเราปล่อยนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะก็สำหรับตัวของคลิปนี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับถ้าใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะให้ผมทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์บอกนะครับใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ